เอ๋จูมิจูวัด นั่นยันจริงวัด วีหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด
โอ้โหเหี้ยเน็ตแดงมาก ไอ้กิมลองเข้า stream พี่ดิ
มันไม่มีจริงเหรอ
ใช่
ปิดการแจ้งเตือนไว้เลย
ไม่แหม เป็นการแจ้งเตือนพี่ไง
มีทุกคนนะ
ไอ้นี่คนเนี้ย
มาครับ ติดตามเต็มเลยอ่ะ ลุงเอ๋
อ่าเจอกี่โมงแบบเนี้ย
น่าเจอพี่ พิมพ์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 ต้องพิมพ์ละ
THKit Channel เฮ้ยใครอ่ะ
ใครวะเนี่ยที ทีเอสกิจเจเนลนี่แปลก
ใครวะนะ เฮ้ยนี่ไง
มีสตรีมอ่ะ
ถ้ายังไม่ติดตามนะโดดนะ
ติดแล้วจ้าติดแล้ว ติดกระดิ่งด้วยจ้า
เจสเจสกดไลค์ด้วย
ติดทุกรอบอ่ะติดทุกรอบ
เจสหัวใจหัวใจ
นายน่าขึ้นมาแล้วนะ
อ่ะ กิมดูไปเรื่อยๆก่อนนะ
โอเค
พี่อยากรู้ stream หมุนหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวลองไปเล่นดูสัก สัก map อันนี้เราตายกันยังวะ
สตรีมช้าช้าหน่อยว่ะ
มันมันขึ้นว่าไงมันหมุนปะ
มันมันดีได้ได้ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเสียง
เสียงใครอ่ะ
เสียงวิ่งกี่ละ
โอ้โห ใช่เหรอวะ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
แต่เน็ตผมว่าไม่ได้เลย
ไม่ครับ stream พี่หมุนปะ
หมุนไม่หมุนอ่ะ
จริงเหรอ
จริง แต่แต่
เฮ้ยเอ้ยมีเขียวอ่ะมีทรงโอ้โหแล้วก็ไปแดงแม่งไม่เสถียรจัดอ่ะคือเดี๋ยวนี้เน็ตเน็ตอะไรแม่งก็ไม่เสถียรนะถ้ามันไม่ได้แบบเชื่อมสายอ่ะ
นี่ มันต้องเน็ตบ้าน
ไม่ได้ต่อสายแลนแม่ง
เอาเน็ตบ้านเลย เจ๊แม่งต่อสาย เอ๋จูวิจูวัด เฮ้ยแล้วแล้วรู้ป่ะอะไรมันหมุน hardcore เลย
อ่า
hardcore นี้ผมตายไปยัง
ยัง
จังอ่ะ
พี่ว่ากิมเข้ามาเถอะหรือว่าเราไปสร้างเซิร์ฟอื่นกันดีวะ
ไปนั่งเซิร์ฟอื่นเลยพี่
เออเราไม่ต้องเล่นละ hard คง hardcore เลยวะแม่ง
เราต้องเล่น normal เอ้ยมันกากไป เริ่มเล่น hard พอ hard hard พี่กิต hard
แค่นี้พอเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องเปิดหัวใจเนาะ
ไม่ต้องเปิดมา แค่ hard ก็ลำบากแล้ว <laughs> warp ได้ปะเนี่ยไม่ต้อง warp ดีกว่า แบบแต่เดิม
เดี๋ยวกิมก็ขอวาร์ปอยู่ดีนั่นแหละ
ๆก็มันมีลูกศรไงพี่กิต
นี่
เจอวิจูวะ
นะครับไม่น่าดู อันนี้ stream หรือเล่นยาว
เล่นครับเล่น
ไอ้กิมแม่งเข้าเกมหรอ
เอาละครับ <laughs> แค้นครับ
ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
แค้นอะไรอีกแล้ว ไอ้เกมยังแค้นอยู่หรอแค้นไม่เจอ
ผมพูดเล่นไม่กิดผมพูดเล่น เจ๊จงไม่จง ไม่กิดเปิดนี้ดูตีมา
ใช่ ยังไงครับ เราจะอ่านเป็นยังไง
ปรึ๊บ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 เมื่อกี้ตกอะโดนใครตีไม่รู้
โอ้ย
เดี๋ยวผมไปเล่นน้ำแข็งดีกว่าผมเดี๋ยวผมไปหาเรือมา เรือแรงดิ ไม่กินหมาจิ้งจอก
อืมเฮ้ย เอาไปทำไอ้นี่ดิขโมยผลไม้ดิ
จริง แต่มันเอาเข้าแมปแมปฟูการ์เด้นไม่ได้
โอเค เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอ๋อเจ็ดร้อยหกสิบพอ
เรือแรงจัดอะเรือผมอะปื้ดเลยมันปื้ดเลยอะการเล่นเนี่ย
เจอหมู่บ้านยังกิม
ยังเจอไม่ผมมา
แล้วใครวางโต๊ะค้าไว้ตรงนั้นนะ
ผมเอง กำลังใส่
แดงแป๊ด ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆเหรอวะ กิมเลยเหรอ
ผมไปหาหมู่บ้านแล้วพี่เกียรติ ยิ้มเจนี่แหละ ที่ไม่ใช่หิมะ
เสียพี่ลอง เดินดูซิได้ไหม
เจอแต่หิมะพี่
แล้วมันไม่ขึ้นรูปบวกให้ด้วยเนี่ย
ใช่เหรอที่เราหันรอบๆ
ไวอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ไวจัด ทัสแล้ว อันไหนวะ อันแรกเลยปะ
ใช่แรกป่ะพี่
อ่าใช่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 
หมุนช้าไปว่ะต้องเอาถึงร้อยเลยลื่นปึ๊ดแหละ
เฮ้ย อันนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเต็มร้อยแล้ว
กินไปไหนแล้วเนี่ย
ไปหามึงไป ผมไปหาจุด
นี่ไงเจอแล้ว พี่ตามไป
ไปหา มอเจ็ดสิบสอง ลื่นยุ ลื่นเลยแหละ ทำดีสามรอบไม่เก็บ
อ่า
แค่เจ็ดสอง
ฉันไปเล่นจอยเหมือนเดิมดีนะ
มาเล่นจอยนะ
เล่นจอยแต่ครับของไม่ได้ ครับของต้องใช้เวลาฝึกอีกเป็นปีอ่ะ เดี๋ยวสิแล้วเรามาละ
มิจูมิจิมะ
พอเสียบจอยแล้วปุ่มไอ้นี่ขึ้นเลย ไปครับ
จะไปไหนเจ๊เจอนะ
วรรณพัฒน์ กิมจักเปล่าวรรณพัฒน์อ่ะ
ไม่รู้จัก
อ้าวไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จักใครเลย
จริงเหรอ
จริง
อ่า เป็นไงบ้างครับ stream เป็นไงบ้าง stream หมุนปะ stream แบบกระตุกปะ
หมูเลย
ไม่แต่ตอนเนี้ยจอพี่หมุนจัดเป็นอะไรไม่รู้
นี่ผมจะตาย เฮ้ยมันเจอทะเลทรายแล้ว
ไปดิ
ทะเลทรายที่มีหิมะอยู่
เจอหมู่บ้านยังอ่ะ
ไม่เจอ ทะเลทรายมีนิดหนึ่งมีทรายนิดหนึ่ง ผมจะตายแล้วผมจะ ผมไม่เก็บขอบาย
พี่ต่อสู้ในจอยเอาเรื่องปะ
ใช้ได้
นี่ใช้ได
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อ้ยู่
ใช้ได้ก็มาดิครับ
พอได้อยู่ไม่เก็บ ไม่เท่าผมอะ ผมไม่เอาเรื่องเลยนะ
จ้าจ้า
ผมหิวจัดเลยไม่เก็บ ยังไม่เจอเลย ผมกำลังฆ่าวัว เนื้อสามชิ้นเลย
พี่ว่าพี่ไกลเดินถึงกิมแล้วนะ
ใช่เหรอ ถึงผมไม่มีหิมะหรอก
จริงอ่ะ
เนี่ย
เจอหมู่บ้านน้ำแข็งแทนนะดิ
เนี่ยน้ำแข็งที่ผมโดดไปแล้ว เห็นจะไม่จริงว่า
โอ้ยในน้ำแข็งวิ่งไม่ได้เหรอ
ต้องโดดเลย
อ๋อต้องโดด
โดดแล้วเร็วขึ้นจัง
โอเค
เป็นป่าเหรอ
เอาโดด โดดอะไรไม่ประสานกันอีก เนี่ยต้องอย่างเงี้ยดิ เอ้ยมาเว้ย
อย่างแรกเราต้องหาสตองฮูเลย ก็ไปข้ามก่อน
ฮะ
หาสตองฮูแล้วไปข้ามก่อน ผมเจอจิ้งจอกแล้วพี่เกดครั้งนี้จิ้งจอกแบบในเกม
สามสิบแล้วกัน
นี่เลย ในโกการ์เด้น
อยู่ไหนก่อน
ทำไมผมมันละสโลวะ ภาพมันเลยช้าแล้วทำไม
กิมพี่ลาก่อน
เก็บตุยอ่ะ
อืม โอเคเลยอ่ะ ไปต่อ ไอ้กิมไปไกลจัด
นั่นไม่เก็ตเลย
อืม
โอ้โหมันขุดแล้วมันสโลว์จัดเลย
โอ้โห อะไรอ่ะมันหยุดเดินอีกอ่ะ อ๋อพอกดกระโดดแล้วมันไม่เชื่อมกันเนี่ย พี่ไม่ไหวแล้วว่า พี่ยอมเสียร้อยยี่สิบเก้าบาทเลยดีไหมเนี่ย
นี่เพื่อบาทอ่ะ
เออพี่ไม่ไหวละ
ดูนี่
คือมันต้องกระโดดขึ้นบล็อกไงเวลาแบบวิ่งอ่ะมันก็ต้องมีกระโดดบล็อกบ้างอ่ะ แต่กดกระโดดทีมันก็หยุดที โอ้ยซอมบี้เต็มเลยอ่ะ ทีมไปไหนแล้วเนี่ย
ผมใกล้จะไปจากโลกนี้แล้ว โลกมาครับ มันไม่ค่อยเจออะไรแล้ว
โอ้ย stream
ใครยังไม่เห็น
stream หมุนไม่พักเลย โอ้ย กินพี่ไม่ไหว
เกิดอะไรอ่ะอียา ยา
เล่นไม่ถนัดเลยว่ะ
ไม่ใช่ โอ้ เจ้า
เล่นไม่ถนัดเลย เอาไงดีวะกิม ไม่รู้แล้วเอาไงดี
อะไร
โอ้ย นี่ ข้อมูล YouTube ไม่ได้รับบัฟเฟิลมากพอ อย่างนี้พี่ต้องไปเอ่อ ปรับใหม่ อัตรา bitrate อาจจะต้องปรับเหลือ เท่าไหร่ดีวะเนี่ย เก้าพันเนาะ อันนี้อาจจะปรับลงหน่อยเหรอ คือ โอ บี เอส เวลา stream มันกิน Wi-Fi มากเลยอะ เรารู้เรื่องนั้นดี อืมดูดิ เนี่ย โอ บี เอส มัน มันจะกินเยอะสุดเพราะว่าเรา stream ไง นั้นเราแก้ไขอะไรได้บ้างเนี่ย คุณภาพดีพอ พี่ต้องไปดูข้อมูลอีกทีอะ bitrate คือตอนนี้หนึ่งหมื่นเท่ากับ สิบ เอ็ม ลงเหลือ เก้าพัน พอได้ไหม